บ่ต้องกราบเด้อ เออ อ่ะกราบเสร็จแล้ว พนมมือตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาเป่าตามบัดนี้อุกาสะ วันทมิพันเต กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม อโหสิกรรมโหตุ โทษกรรมใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สลังพลั้งพลาด ประมาทลืมหลง ด้วยกายวาจา จิตใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ทั้งที่มีเจตนา และไม่เจตนาก็ดี อันเป็นมูลเหตุ ทำให้ นายชายดวงใจ ร้องไห้ หลั่งน้ำตา เพราะการกระทำของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบ อโหสิกรรม ไว้ณโอกาสนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ แห่งชีวิต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ให้กับ นายชาย ดวงใจ และขอให้ นายชาย ดวงใจ ได้โปรด อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ในวาระนี้ โอกาสนี้ ขณะนี้ ตลอดกาลละนานเทิน สาธุสาธุสาธุอ่ะเอาถูกไปปัก อ่ะเอาถูกฟางวางใส่ถาดก็ได้บ่ต้องปักก็ได้เออวางใส่ถาดวางใส่ถาดแล้วให้คุณแม่เบาวุฒนาหรือว่าคุณป้า นะครับที่เป็นพี่สาวนี่เป็นผู้ยกพานขอขมาเบื้องหน้าอ่าน้องชายก็คือน้องชาย ดวงใจ อ่าป้าดาวเออป้าเดือนป้าดาวนั่นแหละอ่ะ หรือว่าคุณแม่ก็ได้เอาคุณแม่ก็เว้าเลยปะเนี่ยเออ นี่เด้อลูกชายเอ้ยเออแม่อ้ายเอ้ยพี่น้องหลานเออ เว้าคึกน้ำใจ ขอขมาลูกก็ให้ลูกยกโทษให้แม่เอื้อยอ้ายน้องหลานก็ยกโทษ ให้อภัย ผู้วายชนคือกันอ่า แล้วเราบ่ย้ายเราหมดแล้วเนาะ เอาเราหมดแล้วผู้เป็นแม่นั่งอยู่ซื่อๆที่เหลือกราบสามหน อ่ะบัดนี้นุ่งขาวลงไปทางหน้า